ศรัทธาความเชื่อแด่พระศิวะที่ปราสาทเขาน้อยสีชมพู บนยอดเขาน้อยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ปรากฏร่องรอยเทวสถานเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู คือกลุ่มปราสาทอิฐ3องค์ เรียงเยื้องกันในแนวเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปัจจุบันมีเพียงปราสาทองค์กลางที่ยังคงมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ จากจารึกภาษาสันสกฤตและโบราณวัตถุที่ค้นพบ ทำให้สันนิษฐานได้ว่าศาสนสถานนี้สร้างขึ้นราวพุทธศักราช 1180 สร้างเนื่องในไสยวนิกาย ซึ่งนับถือพระศิวะเป็นใหญ่ ได้ค้นพบศิวลึง สัญลักษณ์แห่งพระศิวะหลายรายการ โบราณวัตถุที่สำคัญอีกประเภทหนึ่งได้แก่ ทับหลังที่ติดอยู่เหนือประตูทางเข้าปราสาทองค์กลาง และที่พบจากการขุดแต่งโบราณสถาน แสดงรูปแบบศิลปะลพบุรีตอนต้น มีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 จำหลักเป็นลายวงโค้ง ปลายเป็นรูปเทวดา ขี่มกร คายวงโค้ง นอกจากนี้ยังพบโครงกระดูกและโบราณวัตถุอื่นๆ เช่น ส่วนของทวารบาล ไหจีนสมัยราชวงศ์ซุ่ง และสังดินเผา เป็นหลักฐานที่แสดงว่าบริเวณปราสาทเขาน้อยเป็นชุมชนที่มีความเจริญ มีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าชาวจีนและอินเดีย มีศรัทธาบูชาเทพเจ้าและทักษิณาบูชาด้วยการขับร้อง ประโคมแตรสังและร่ายรำตามความเชื่อที่สืบทอดมา